แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้เด่น ห้า รอง หก ครับผม ตัวเน้น ห้าสี่ กับ หกสี่ นะครับ เด่น ห้า รอง หก ครับผม เน้น ห้าสี่ กับ หกสี่ ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับ รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลนะครับผม สรุปผลของเมื่อวานก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับผม เมื่อวานนะครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นหนึ่งรองห้าครับผม สามตัว ศูนย์ หนึ่ง ห้า กับ หนึ่ง ห้า สี่ นะครับ สองตัว หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ แล้วก็ ศูนย์ ห้า ครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมรอบ สี่โมงครึ่งนะครับผม สามตัวบน สองห้าแปด กับ สองตัวล่าง ศูนย์ สาม ครับผม ก็ได้แค่วิ่งรูดห้าครับผม รอบพิเศษนะครับผม ห้าโมงครึ่งครับ สองตัวบน สองเก้าแปด กับ สองตัวล่าง ห้าหก ครับผม ก็ได้วิ่งรูดห้านะครับผม วิ่งรูดห้าล่างครับ รอบปกติครับผม หกโมงครึ่งนะครับผม สามตัวบน สามหกแปด กับ สองตัวล่าง หกเก้า ก็หลุดไปครับผม รอบ วี ไอ พี นะครับผม รอบ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งครับ สามตัวบน เจ็ดแปดสอง กับ สองตัวล่าง แปดศูนย์ ก็หลุดไปครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผม ขออภัยสำหรับสายเจาะด้วยนะครับผม มาว่ากันใหม่ครับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมน้อยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่สิบสี่ครับผมธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นหกนะครับ เด่นห้ารองหกครับผม เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ได้สองห้าสี่ครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ได้เก้าหกสี่ครับผม ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสองห้าสี่ครับผมสามตัวบนครับแล้วก็อ่าสามตัวเด่นครับผม แล้วก็เก้าหกสี่นะครับผมสามตัวรองครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นสามตัวสองห้าสี่นะครับผมจะตัดสองตัวเด่นได้ห้าสองครับผม ห้าสี่ครับ ห้าสองก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผม แล้วก็เด่นห้ารองหกครับผมเด่นรองรวมกันเป็นห้าหกครับ ส่วนรองหกครับผมรองหกรองสามตัวเก้าหกสี่นะครับผม จะตัดสองตัวรองได้หกสี่ครับผม หกสี่กับหกเก้านะครับ สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมสองสี่ครับผม ตัวกันจากชุดเด่นเป็นสองสี่นะครับแล้วก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยครับผม แล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมเก้าสี่ครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมวันนี้ตัดเลขหมดแล้วครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองหกครับผม เด่นสามตัวสองห้าสี่กับรองสามตัวเก้าหกสี่ครับผม เด่นห้ารองหกนะครับเด่นสามตัวสอง ห้า สี่กับรองสามตัวเก้า หก สี่ครับผม เด่นสองตัวครับผมห้า สอง ห้า สี่ ห้า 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 หกรองสองตัวหก สี่ หก เก้าตัวกันเป็นสอง สี่ สี่ สี่แล้วก็เก้า สี่ครับผม เด่นสองตัวนะครับผมห้า สอง ห้า สี่ ห้า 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 หกรองสองตัวหก สี่ หก เก้าตัวกันเป็นสอง สี่ สี่ สี่แล้วก็เก้า สี่ครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองหกนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองหกก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ห้า สี่ครับผม ตัวเน้นวันนี้นะครับผมห้า สี่ครับ ห้า สี่กับหก สี่นะครับผม ตัวเน้นวันนี้ครับผมห้า สี่กับหก สี่นะครับผม ห้า สี่กับหก สี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ